สวัสดีค่ะ สวัสดีตอนเย็นนะคะ ตอนนี้แม่บ้านก็มาฮอด car park ที่ทำงานของแม่บ้านแล้วนะคะ ออกบ้านตะวันจักหน่อย เพราะว่าหัววันสักหน่อย เพราะว่าแม่บ้านเริ่มงาน 6 โมงแลงนะคะ แต่ว่าก็ออกบ้านหว่างประมาณเกือบ 5 โมงครึ่งแล้วแวะ post office เพราะว่าโพสต์ของก่อน โอ้ย จมูกบาดนะคะ <laughs> ว่าสิโกนขนอยู่นี่ <laughs> มีดโกนเลยบาดจมูก ดูสิ คันมากด้วย เดี๋ยวจักหน่อยเข้ามาเห็น แม่บ้านก็สิเดินไปทำงานนะคะ ก็สิเดินไปโรงพยาบาลแล้วไปวอร์ด แล้วก็ไปถ่าโทรไปหา senior nurse ว่าสิให้ไปวอร์ดใดมื้อนี้ เพราะว่าที่แม่บ้านเฮ็ดงานนี่บ่ได้เฮ็ด book โดยตรงว่าไปวอร์ดใดนะคะ ต้องถ่า senior nurse บอกว่าไปวอร์ดนั่นวอร์ดนี่ ก็ค่อยพ้อกันตอนเลิกงานนะคะ อาจจะมืดสักหน่อยตอนเลิกงานนะ สวัสดีค่ะ ตอนนี้เลิกงานแล้วนะคะ จะตี 1 ครึ่งนะคะ ตี 1 ครึ่ง ก็บ่เป็นตาย้านนะคะ เพราะว่าไฟมันแจ้ง แม่บ้านก็สิเดินไปโรงรถเบิ่ง เบิ่งร้อนบ่ เดี๋ยวแม่บ้านให้เบิ่งกันแน่ โอ้ย บ่แม่น บ่แม่นซูม สิกลับบ่ได้ เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวจะให้เบิ่งอันนี้ ร้อนบ่ บ่ร้อน รถเข็น ตั้งอยู่ผู้เดียวอยู่นี่ ตั้งแต่หว่างแลงแล้วนะคะ แม่บ้าน ได้ละนะ <laughs> แม่บ้านเดินมากะตั้งไว้แต่ตอนแลงแล้วนะคะ ตอนนี้เลิกงานก็ยังตั้งไว้ ผู้ใดเอาเข้าไป หม่องนี้นะคะ ตะกี้ตอนนั้น บางคืนแม่บ้านก็จะเห็นกวางนะคะ บางคืนก็จะเห็นกวางมาเป็นฝูงเลยนะคะ อาจจะมืดจักหน่อยนะ กวางสิมีตัวผู้แล้วก็มีตัวที่เป็นสามขาก็มีนะ อาจจะมืดสักหน่อยนะคะ ทางเดินกลับ นี่นะคะ มองไปเอารถของแม่บ้าน ดูสิเห็นกระต่ายวิ่งไหม กระต่ายหลายๆ นะคะ วันนี้ไฟบ่ติดเลย บางคืนก็ไฟหลอดนี่ก็บ่ติด ไฟอยู่หม่องหั้นก็บ่ติด เดี๋ยวสิขึ้นรถแล้วแล้วนะคะ <laughs> มืดตึ๊ดๆเลยอะ กลับมาถึงบ้านแล้วนะคะ ต่อไปนี้เราก็จะไปอาบน้ำแล้วก็จะมาทานอะไรนิดหน่อยแล้วก็จะนอนนะคะ ไม่เสียงดังนะคะ เดี๋ยวจะปลุกคนในบ้านตื่น ตอนนี้ตี 2ละ แม่บ้านจะกินยาจักหน่อยอยู่เจ็บคอยาพารา โอ้ดูจมูก มีดโกนบาด